สวัสดีครับผมกล้านะครับวันนี้มากัน1คลิปเบาๆแล้วกันครับพอดีว่าติดภารกิจช่วงกลางวันเมื่อวานนี้เต็มข้อไปหน่อยที่ BG นะครับก็เลยอาจจะทำให้วันนี้ช่วงกลางวันเนี่ยหนักไปกับการนอนก็กลับมาสู้ต่อเพราะว่าคืนนี้ฟุตบอลยาวๆครับผมอัดคลิปนี้ประมาณราวๆ 5 โมงเย็นซึ่งมันก็จะใกล้ฟุตบอลเตะแล้วนะครับฟุตบอลไทยฟุตบอลอังกฤษนี่เยอะเลยนะครับถ้าเกิดนับเป็นนิ้วเนี่ยก็คือเริ่มที่ 6 โมงครึ่งนะครับแล้วไปจบที่ตี 4ก็จะประมาณทั้งคืนนะครับดูกันยาวๆตาแฉะกันไปข้างหนึ่งก็มาอัดแน่นกันวันนี้วันเดียวนะครับก็ทำให้เราได้ดูอะไรมันๆกันยาวๆก็ต้องฟิตร่างกายนิดนึงจะได้ดูฟุตบอลมันๆกันนะครับเอาวันนี้ก็เดี๋ยวเอาคู่ดึกมาฝากกันแล้วกันครับคลิปที่ลงในโซเชียลมีเดียจะได้ทันพอดีแล้วก็ เป็นแนวทางแล้วกันเนาะในการดูฟุตบอลให้มันมีความสุขมากขึ้นกับกิมมิคต่างๆที่มันน่าสนใจนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่งเหมือนเดิมกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลและทีเด็ดส่องไกลนะครับ ก็วันนี้เอา3ลีกใหญ่ของยุโรปมาฝากกันพอดีเพิ่งจะฟื้นฮะผมยังไม่เป่าเลยฮะก็เปียกๆหน่อยครับก็มีอังกฤษครับมีเยอรมนีแล้วก็ปิดท้ายที่อิตาลีซึ่งเวลาเตะมันจะเหลื่อมๆกันมั้งอังกฤษเตะตี 2แล้วก็มี เยอรมนีเตะ 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็มี เยอรมัน 5 ทุ่มครึ่งออกไปเยอรมัน 5 ทุ่มครึ่งอังกฤษตี 2อิตาลีตี 1:45 ประมาณเนี้ยมันก็จะเหลื่อมๆประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเริ่มที่ 5 ทุ่มครึ่งก่อนนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกไปเยือนไมนซ์ 05 คือถ้าเกิดเอาตามฟอร์มนะไม่พูดถึงเรื่องอื่นใดนะไมนซ์แย่ บาเยิร์นกำลังมาเหมือนได้คนที่ขาดหายไปนานคือศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างแฮร์รี่เคนเข้ามาเติมเต็มที่ผ่านมาโอเคแหละมีชูโปโมติงมีนู่นมีนี่เข้ามาแต่พอเป็นเคนเนี่ยมันคือ การตอบโจทย์ที่ปังปุริเย่เวอร์ของตัวเฮดโค้ชหรือว่าตัว manager อย่างโทมัสทูเคิลนะครับได้เคนมาแม่ง happy สุดแถมคนยิงจุดโทษก็ชัวร์ด้วยนะครับไม่พลาดเลยนะฮะก็กำลังลงตัวเลยแถมมีเลรอยซาเน่ก็กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับถือว่าโหตอนนี้บาเยิร์นแกร่งทั่วผืนจริงๆนะครับยิ่งในกลุ่มของ UEFA Champions League เนี่ยแมนยูก็กระจอกซะด้วยครับก็เลยคิดว่าตรงนี้คงจะไม่มีอะไรเป็นขวากหนามและเน้นลีกให้เน้นลีกไปเลยเพราะว่า UEFA Champions League ได้เข้ารอบแน่ๆนะครับปล่อยให้แมนยูไปตก วิถีกรรมการใช้กรรมใน ลีกอื่นแล้วกันครับเพราะว่าดูฟอร์มแล้วไม่น่ารอดเอาโอเคพูดถึงบาเยิร์นดีกว่าบาเยิร์นนะครับก็ตรงนี้ผมว่า full team อะแฮร์รี่เคนอยู่ครบอะนะครับแล้วก็มีกอเรสกามั่งอะไรมั่งจามามูเซียล่าก็เล่นดีเหลือเกินผมว่าชั่วโมงนี้หยุดไม่อยู่นะครับน่าจะหยุดยากมากมาเองก็ผลงานไม่ดีด้วยนะครับฟอร์มตอนนี้ในลีกกร่อยมากช่างสวนทางกันเหลือเกินไม่มีเหตุผลอื่นครับที่บาเยิร์นจะไม่ชนะครับงานนี้บาเยิร์นยิงเยอะแน่นอนจะดูว่าจะถึงสัก 3-4 ลูกไหม ผมว่าถึงนะนี่ไม่ดีขาดเลยเปิดมาใส่เลยแล้วก็อาจจะจบแบบ 4-0 อะไรเงี้ยผมว่าเละเกมนี้เละคาบ้านแน่นอนไมนซ์ 05 นะครับ อ่ะต่อที่ ตี 1:45 เป็นซาซูโอโลเจอลาซิโอถ้าผมจำเวลาผิดผมขออภัยนะแต่คิดว่าประมาณนี้แหละก็ เอาตามทรงเอาตามฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับอันดับตารางในลีกตอนนี้ก็ถือว่าใกล้กันด้วยก็ไม่ได้ห่างกันมากถือว่าน่าสนใจเลยทั้งซาซูโอโลเองก็มีนักเตะทีมชาติเหมือนกันแต่ชุดนี้ที่ผ่านมาเตะกับอังกฤษเนี่ยไม่ได้ยินชื่อเขาเท่าไหร่คือโดมินิโกเบราดีนะครับก็จะอยู่ในทีมชุดนี้พินามอนติอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นแก๊งนี้หมดเลยผมคิดว่า เขาคงไม่เปลี่ยนทีมเยอะซาซูโอโลเขามีแค่นี้นะครับส่วน ทางฝั่งลาซิโอครับก็นักเตะทีมชาติมีซักกานยี่เนาะนะครับเล่นฝั่งซ้ายมาเตียซักกานยี่นะครับแล้วก็คาสเต นั่นสักอย่างอะกองหน้ามันนะครับถ้าผมจำผิดขออภัยแต่คือว่าจำได้ว่ามัน มีซักกันยี่อยู่ริมเส้นหลักๆนะครับก็คงจะไม่ปรับเหมือนกันแม้ว่าจะมีข่าวคราวจากทีมชาติมาว่าเอ้ยเพิ่งต้องเรียกไปทดแทนคนอื่นมาอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้มีส่งผลอะไรมากกับการเล่นในเกมลีกนะครับก็ค่อนข้างสูสีนะงานนี้ผมว่าดูยากมากเลยแม้ว่าภาพรวมของผลงานที่ผ่านมา head to home head to head เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นทางฝั่งลาซิโอดูดีกว่านิดหน่อย แต่ผมว่าเกมนี้มันจะสูสีแล้วก็ผมขออนุญาต ลำเอียงแล้วกันนะไปอยู่ที่ฝั่งซาซูโอโลนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากดูบอลให้มันมันมากขึ้นเนาะก็ดูที่ลาซิโอเอ้ยขออภัยดูที่ซาซูโอโลได้นะครับไม่ได้ ส่งเสริมสู่การทำอะไรบางอย่างแต่ ดูฟุตบอลแล้วแบบเอ้ยโหฝั่งนี้น่าเชียร์ว่ะท่านรองชัยท่านต่อศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับโอเคผมไม่ได้ support เรื่องนี้อยู่แล้วมาทิ้งท้ายที่บอลอังกฤษครับผมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็เชฟยูเนี่ยยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีมากนะครับแต่เกมรุก ตอนนี้ถ้าเกิดผมเข้าใจถูกคือโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ป่ะที่อยู่กับศูนย์หน้าของเขาอะน่าจะกลับมาแล้วน่าจะได้โอกาสลงสนามเกมนี้นะครับเป็นความหวังของพวกเขาในเกมรุกส่วนแมนยูเนี่ยเจ็บอื้อเลยครับเอาเฉพาะแค่แบ็กซ้ายพอนะครับเจ็บหนักเลยแต่มีข่าวว่าได้เซกิโอเลกิลอนกลับมาแล้วครับก็ใช้เหอะยืมมาแค่เดือนมกราเองเดี๋ยวส่งคืนแล้วขอใช้หน่อยเจ็บไปเกือบเดือนนะเอามาใช้หน่อยนะครับก็คิดว่าตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายน่าจะลงตัวแล้วนะครับโซฟยานอาราบัตที่ไม่ค่อยฟิตกับทีมชาติเขาก็มีชื่อในเกมนี้แหละอาจจะเป็นสำรองอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอื่นๆคู่เซนเตอร์แบ็กครับก็จะมี ในรายของวิกตอร์ ลินเดเลิฟ1คนยืนแล้วแล้วก็อีกคนผมว่าเป็นแม็กควายเพราะว่าดูจะฟิตสมบูรณ์กว่าใครเพื่อนเนาะลูกชอไม่อยู่นะครับรวมถึงวารานมาติเนสก็ไม่อยู่ก็คงเป็นคู่นี้แหละ วิกตอร์ ลินเดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กควายแบ็คขวาก็เหมือนเดิมดาโลเพราะเล่นในนามทีมชาติมาแล้วนะครับส่วนอื่นๆแดนกลางไม่รู้ว่าคริสเตียนเอริเซนเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้สกอตแม็กโทมิเนจะมีส่วนร่วมกับทีมนะครับน่าจะเป็นการยืนคู่คาเซมิโร่หรือว่า อื่นใดก็ตามแต่ส่วนแนวรุกครับน่าสนใจการใช้เมาส์การใช้ บรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยมันจะกลมกล่อมไหมเกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์เป็นอย่างดีแรดฟอร์ดเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาจากการยิงในนามทีมชาติอังกฤษผมว่าน่าจะสนุกหน่อยกับคืนนี้นะครับโอเคผมว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะเกมนี้นะครับคงไม่ต้องหวังแล้วว่าปีนี้จะมีอะไรบางอย่างติดไม้ติดมือต้องเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยการเอาชนะเกมนี้ให้ได้นะครับก่อนหน้านี้โปรแกรมง่ายๆแข่งในบ้าน4เกมติดยังกล้าแพ้เลยตั้ง 2-3 เกมผมว่าเล่นเกมเยือน2เกมติดบ้างแหละก็เอาหน่อยเว้ยนะครับสู้เต็มที่หน่อยผมเชื่อว่าน่าจะทำได้นะครับอ่ะประมาณนี้ฮะก็วันนี้คิดว่าไม่น่าจะหลุดโผจากบรรดา big name ฟุตบอลยุโรปทั้งบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ผมขอปันใจไปหาซาสซูโอโลนิดหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็วันนี้มีคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเกิดใครติดตามคลิปเมื่อวานนี้จะเห็นว่า BG ก็แจ๋วบุรีรัมย์ก็ไม่ชนะนะครับเป็นไง 100% เป๊ะนะครับก็เดี๋ยววันนี้มัน พอดีมาอัดช้าครับบอลมันจะเตะแล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่เนาะพรุ่งนี้ก็มีบอลไทยอีกหลายคู่เลยถ้าเกิดมาไวมาเร็วเดี๋ยวมาจัดให้ช่วงเทศกาลวันหยุดนะครับแฟนๆที่อาจจะไม่ได้เดินทางไปเที่ยวไหนก็จะได้ดูฟุตบอลกันอย่างมีความสุขนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมยังเห็นหน้าค่าตาเหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะครับก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ